ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพี่ปุ๊ไลฟ์สไตล์เนาะค่ะ หลังจากห่างหายจากที่แบบว่าเฮ็ดคลิปยาวๆ มื้อนี้พี่ปุ๊ก็สิมาอัปเดตกับข้าวเนาะค่ะ หมูทอดพี่ปุ๊เบิ่งดูนี่ 10 บาทเนี่ย ปลาเหลือปลาหลาบ่พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู ใหญ่บ่คะ ใหญ่บ่ <laughs> เฮ็ดแล้วถามว่ากำไรอยู่ไสพะนะ <laughs> แทบบ่มี ว้า 10 บาทว่าซั่น โอ้ย เว้าไปก็หัวไปเนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะเนี่ย 10 บาทว่าซั่น โอ้ย หากินทางใดเนาะ สิมีเนาะประเด็นนี้ สามตอนก็พอละมั้งเนาะพี่น้องเนาะ 10 บาทเนาะ ว่าบ่เนาะ เบิ่งติล่ะ ทอดแล้วแล้ว ป๊าด มันคือใหญ่แท้ว่าซั่นพี่น้อง ใหญ่โพด ใหญ่โพด 10 บาท ตอนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ให้จ้องอยู่แต่กับอันหมูทอดนี่ล่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ เบิ่งติล่ะ มื้อนี้ก็มีหมูทอดแล้วเนาะ หนึ่งอย่างเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็มาลาบหมูเนาะค่ะ เนี่ย ลาบหมูค่ะ เนี่ย เมนูสำหรับวันที่ 19 เนาะค่ะ เนี่ย ที่ 19 ตุลาคมเนาะค่ะ เนี่ย น่าแซ่บบ่คะ ลาบแบบแห้งๆ เด้อค่ะเด้อ นี่ เผ็ดๆ เนาะ มึงเด้อ ว่าสิแกมกับอีหยังเนาะ นี่นะพี่น้อง เนี่ย กับหมากพริก เนี่ย นี่แหละ พี่น้องเอ้ย สองอย่างพี่น้อง เนี่ย พี่ปูก็ตักไว้แน่ละ เนี่ยละ ถุงละ 20 นะคะ เออ เนี่ย ลาบหมูพี่ปูถุงละ 20 บาทนะคะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมคะทุกคน 20 บาทนะคะ เนี่ย ถามว่าพี่ปูได้กำไรหลายบ่ บ่ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้หลายดอกค่ะ แต่ก็ถามว่าได้บ่ กำไรได้จ้า ได้ แต่ว่าอาจจะบ่หลายเนาะ พี่ปูก็เฮ็ดไป อันนี้ก็เป็นซุปมะเขือ แต่ว่าพี่ปูอันแพ็คไว้แล้วเนาะ ถุงละ 20 คือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่แม่นอีหยังได้ดำๆ ก็คือเป็นหอมเด้อ เป็นแบบมะพริกข้าวคั่วเนาะ นี่ค่ะ ตักแพ็ค ตักแพ็คไว้แล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นน้ำพริกเนี่ย เนี่ยพี่ปูเฮ็ดเป็นชุดละ 20 บาทเนาะ น้ำพริกปลาทูล้วนๆ ไม่มีส่วนผสมอะไรจากเนื้อปลานะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยพี่ปูเฮ็ดไว้ ขอโทษขออภัยเด้อ อาจจะแบบมือสั่นๆ เซินๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ เนี่ย ที่พี่ปูถ่ายให้เบิ่งว่า เนี่ยพี่ปูต้มแล้ว ก็สิแถมเป็นชุด ชุดละ 20 บาทเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็เป็นกับข้าวที่พี่ปูทอด หมูยอไม้ละ 10 บาทเนาะ ปลาหวานถุงละ 20 เนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่แหละค่ะเนี่ย เดี๋ยวพี่ปูใส่เบิ่งว่ามีหยังอีกเนาะค่ะ